โถลูก <laughs> สั่งลูกซื้อซาลามี ซื้อมาแค่นี้ค่ะ ห้าสไลด์ ว้าว <laughs> เดี๋ยวแม่จะหัดทำดีกว่า อืม โอ้ มายองเนส มายองเนส แม่ไปไม่ถึง นี่สงสัยซื้อเพื่อนครัวเนี่ย อืม เพื่อนครัว โอ้ แป้งโฮลวีต โอ้ มะเขือเทศเข้มข้น แป้งโฮลวีต แป้งอเนกประสงค์ ไม่ได้ใส่แว่น เคทชัพ มัสตาร์ด <laughs> อะไรอีกเนี่ย แป้งขนมปังอย่างดี โอเค ดูสิหมดไปเท่าไหร่ เมื่อวานก็ให้พัน จ่ายค่าไก่ไปสองร้อย เหลือเจ็ดร้อยกว่า เดี๋ยวสั่งทานอีกกระสอบหนึ่ง สองร้อยยี่สิบ เดี๋ยวจะฝากน้องซื้อหมูสัก สองโล <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ เออ เราเดินไป เที่ยวข้างนอกดีกว่านะคะ พาเพื่อนๆเดิน คงหลายนาทีหน่อยนะคะ กว่าจะถึง <laughs> วันนี้มีแดดค่อยชั่ว อ้าว ไม้ ไม้เราอยู่ไหน ไม้แม่อยู่ไหนแล้วลูก ไม้เท้าอ่ะ ไม้เท้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม้เท้า ไม่เอาละ เดินไปเงี้ย โอ้ ละมุดเรา ดูสิน่ะ แตกใบใหม่ละ รากไปละ <laughs> วันนี้หลานไม่ได้ออก คงไม่มีงานส่ง รถคันนี้ไม่ได้ยินเสียงเลย รถเวสสีขาวเนี่ย เข้าบ้านเข้าออกไม่ได้ยินเสียงเลย รถพี่ชายเขา ลูก ลูกเรา มันเป็นเรื่องเศร้าค่ะเพื่อนๆ ล้มละลายเนี่ยค่ะ ที่ที่เขามายึดเอานะคะ ที่ก็โดนยึด แถมยังติดคุกทั้งผัวทั้งเมีย อันนี้เรื่องจริงนะคะ ต้องทิ้งลูก น่าสงสารเด็ก น้องกายจนผอมเลย ตอนนี้น้องกายมาอยู่กับเราละ น้องกรยังอยู่กับครู แต่เขาก็ไม่เคยมีประวัติ อะไร ก็คงจะติดไม่นาน ปลายปีนี้ก็คงได้ออกมา ไม่ปลายปีก็คงจะเป็นต้นปี <sighs> เราถึงไม่มีเงินไงคะเพื่อนๆ บางครั้งก็แทบไม่มีเงินซื้อกินอะไร เพราะเคยซื้อกิน ก่อนๆนั่นก็ ลูกก็เรียกเอาเงินอยู่เรื่อย คงต้องเสียค่าดอกอะค่ะ ก็ที่ตั้ง สามสี่ไร่ ตึกแถวข้างหน้าอีก ดอกมันก็ต้องเยอะสิคะ ใช่ไหม แม่ก็ต้องเป็นคนช่วย ช่วยทั้งลูกทั้งหลาน เนี่ยค่ะ เดือนเดือนหนึ่งก็ เงินไม่ค่อยเหลือ บางครั้งเราก็นั่งร้องไห้ <laughs> บางที <laughs> ร้องไม่หยุด <laughs> ร้องเงียบๆนะ ร้องคนเดียวนะ อู้ผักบุ้ง น้องมาหรือยังเนี่ย จะฝากเขาซื้อหมูสักสองโล เงียบๆยังไม่มามั้ง ที่แถวนี้เป็นของน้องเขาค่ะ เป็นของลูกคนเล็กค่ะ ของพี่เขานะคะ ฝั่งน้องนะคะกับตึกแถวนะคะ หมดไปแล้ว จะทำไง กลับออกมาก็คงต้องมาอยู่ กับน้อง แต่น้องเขาก็ ใจดีนะเนี่ย เอาหลานมาเลี้ยงอ่ะ อ๋อ มาพอดี <laughs> มาพอดี ไอ้หนูก็มาละ อืม มาละ เมื่อวานเขาไปกับแฟนเขามั้ง